สวัสดีนะครับ Outstanding T-shirt นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับเคส iPhone แบบพิมพ์ลายได้นะครับตามสั่งนะครับ หลายคนสงสัยว่าหน้าตาตกลงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ก็ที่เห็นนะครับอันนี้คือ อันนี้คือตัวตัวเคสนะครับที่เป็นแบบ bumper นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีหลังนะครับอันนี้คือแผ่นที่สามารถนะครับ ลูกค้าสามารถพิมพ์ลายได้นะครับ จะเอาลายแบบไหนก็ได้นะครับ นะครับแค่ส่งลายมาให้เรานะครับขอเป็น ความละเอียดสูงๆนะครับเพื่อ งานจะได้ออกมาละเอียดนะครับแล้วก็ภาพไม่แตกนะครับจะเป็นรูปถ่ายก็ได้นะครับ จะเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับเราสามารถ พิมพ์ได้หมดเลยนะครับพิมพ์ลงไป นะครับนี่ตัวอย่างที่มาประกอบแล้วนะครับในเคส iPhone นะครับเคสตัวนี้ใส่ได้ทั้ง สี่ แล้วก็ สี่ เอส นะครับ นะครับเมื่อใส่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นะครับโดย ลายที่พิมพ์นะครับบางคนสงสัยว่าเอาไปเคลือบเงาอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันจะมีลักษณะของเอ่อความเงา นะครับเห็นไหมครับดูจากอันนี้นะครับ นะครับ วัสดุที่เราใช้เนี่ยนะครับเป็นเคลือบสาร นะครับพิเศษนะครับเมื่อเราพิมพ์แล้วเนี่ย นะครับจะเกิดความเงาทันที นะครับเพราะฉะนั้นสีก็จะติดทนนะครับไม่ลอกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะลอกนะครับ นะครับเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูที่ เคสของเรานะครับเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างสักหนึ่งชิ้นนะครับ นะครับ นะครับเคสสามารถใส่ได้ทั้ง สี่ แล้วก็ สี่ เอส นะครับ เดี๋ยวรีวิวตัวเคสนิดหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ตัวเคสนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> มือเดียวนี่โฟกัสยากจริงๆ โอ้ นี่นะครับตัวเคส นะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ เหมือนยางนะครับเป็นยาง แล้วก็ที่ปุ่มนะครับ ที่ปุ่มนะครับเห็นไหมครับ ก็จะใช้วัสดุนะครับ คล้ายๆกับ ตัว iPhone เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับสลีปก็จะเป็นลักษณะเดียวเหมือนกันนะครับ แม้ตัวเคสตัวนี้นะครับจะไม่ทำลาย นะครับพื้นผิว ของเคสไอ้ของตัว iPhone นะครับ ไม่ไม่กลัวว่ามันจะเป็นรอยนะครับ เพราะว่าวัสดุตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนขอบเนี่ยจะเป็นยางนะครับ ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เคสจะเป็นเออ โทรศัพท์จะเป็นรอยนะครับ